โอเคนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับพี่ตุ้ยครับมาพร้อมกัน
สวัสดีครับ ครับผม ใช่ครับผม
กับรถสวยๆที่เต็นท์รถอะไรครับพี่ตุ้ย
เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับผม
ครับผมบังบิดนะครับมากับพี่ตุ้ยเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีต้องบอกว่ารถสวยไมล์น้อยด้วยนะพี่ตุ้ยนะปีใหม่ด้วยก็เป็นตัวอะไรครับพี่ตุ้ย
ครับผม ใช่ ครับผม เป็นตัว m ิ X นะครับ ตัวนี้เป็นขับ 2 DVD นะครับผม สวยมากรถปีใหม่ที่สำคัญคือตัวนี้ได้โฉมใหม่แล้ว
ใช่ครับ
และเป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ
ประหยัดพลังงานด้ว่ย
ใช ท่านใดหารถครอบครัว7ที่นั่งคันใหญ่ๆ ไว้วิ่งใช้ในเมือง
เผื่อคนที่ไม่รู้ว่าไมล์เท่าไหร่ผมขอบอกไปเลยแล้วกัน
ได้เลยครับผม
ไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง 30,000 กว่าโลนะครับเดี๋ยวเราไปตามดูด้านในว่าจะไมล์จริงเปล่ารอชมเลยนะครับส่วนเรื่องราคาโปรโมชั่นมีให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดเช่นเคยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกรุ่นรถก่อนคันนี้เป็น Isuzu Mu X นะพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
รถปี 2018 แท้นะครับ คือผลิต 2018 เลย
ก็คือว่ารถแค่4ปี เอ๊ะแต่ไม่วิ่ง30,000โล
ใช่
อ่าฮะ
วิ่งไปเฉลี่ยเท่าไหร่ปีไม่ถึงหมื่น
เฉลี่ยปีละไม่ถึงหมื่น
ปีไม่ถึงหมื่นนะครับก็คิดดูนะครับว่าท่าน
ครับผม
ถ้ากำลังจะหารถแบบครอบครัว
ถูกใช่ครับ
อเนกประสงค์นะครับใช้ในเมืองก็ได้ไปออกต่างจังหวัดก็สบายขับ 2ไม่กินน้ำมันด้วยนะพี่ตุ้ยนะขับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ขับสบายๆเลย
2 แล้วยิ่งได้เครื่องตัว Blue Power อัตราเฉลี่ยนะให้ผมดูมาก็จะประมาณ 14-15 โลลิตร
ถือว่าเยอะสำหรับรถ7ที่นั่งนะครับ
ถือว่าโอเคนะประหยัดเลยนะครับประหยัดมากด้วย ก็เบื้องต้นนะครับที่ท่านเห็นด้านหน้า ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบเต็มๆให้มาแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ครับไฟหน้าเป็นตัว LED มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ขนาดตัวคิ้วนี่เขายังเป็นโครเมียมให้นะครับไฟตัดหมอกจะมีโครเมียมให้
ตัดโครเมียมนะ ดูนะครับ
แล้วก็
ก็จะเรียบๆสไตล์ Isuzu ของเขานะครับ
ใช่ครับ แล้วเขาให้ daylight ตัวใหม่มาด้วย
ตัวนี้ได้ daylight ตัวใหม่แล้วนะ
ใช่ครับ มันก็เป็นวงเต็มเลยใช่นะครับ
ครับผมก็สีสันเต็มนะครับเป็นสีดำนะครับ ดูเข้ม
จะดูเงาเงามากคันนี้
แม็กนะครับ แม็กเป็นแม็กอลลอยขอบ 18 นะครับแม็กติดรถมาเลยสวยเลยลายเขาจะถี่หน่อยนะครับพี่ตุ้ยลายนี้
ใช่ครับผม
สวยนะ
ยางเต็มๆเลยนะครับ เพราะรถเราวิ่งน้อยมาก
ยาง วิ่ง 30,000 โลครับ
ใช่ครับผม
ยางก็คือยางติดรถนั่นแหละครับยาง V18 แต่ก็คือใช้ได้สบายๆนะครับ มาดูฝั่งตรงกระจกมองข้างตัวนี้เขามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมตัวนี้ก็จะมี ราวบันไดมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับของเขา และที่สำคัญนะครับราวหลังคานี่ มีมาให้แล้วนะครับ สามารถเอาแหลกเสริมติดเข้าไปเลยได้นะครับเขามีตัวช่องเสียบไว้ให้อยู่แล้วนะครับใครที่จะเก็บสัมภาระเยอะก็เอาไว้บนหลังคาได้ออกทริปใดเที่ยวได้เลยนะครับ มาดูฝั่งด้านหลังกันหน่อยนะครับ
ก็มีสปอยเลอร์ ducktail แถมมาให้นะครับ
ครับผม มีแอบสปอร์ตนะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับผม แล้วก็ไฟเบรกดวงที่
นี่ครับ
3 มา
นะครับที่เขาว่าเรียกว่า
ด้วย
ducktail ก็คือตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตูดเป็ดของมันครับผม
เรามาดูเนี่ยครับ เห็นไหมว่าชุดแต่งก็จะมีตัดโครเมียม ทั้งเมื่อกี้มีทั้งครอบไฟหน้าตัวนี้ก็มีครอบไฟท้าย
คือไม่ต้องไปแต่งอะไรมากนะครับรถพวกนี้
ใช่ครับ รถสีดำกับโครเมียมมันสวยอยู่แล้วใช่
มันสวยเรียบๆของมันอยู่แล้วครับผม นะครับโลโก้ก็ MU-X นะครับรถคันนี้เป็นรถเชียงใหม่มือเดียวเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เจ้าของก็รู้จักกันนี่แหละครับ
ภายในนะครับที่เก็บของแฟลตเรียบนะครับ50-50 เลยก็คือว่าเบาะนั่งแถวที่ 3 นั่นเองนะครับ
ครับผม ก็คือพับเก็บได้แต่ถ้าอยากจะ
ก็ท่าน ไปกันแค่ 3-4 คนก็
สบาย
ใส่สบายเลยใช่ครับ
สบายเลย ก็คือแต่ถ้ามีเด็กหรือว่ามีใครแบบนั่งเกินมาก็ใช้ได้
ดึงขึ้นได้เลยครับผมก็เป็น
ได้ใช้นะ
ได้ใช้แน่นอนที่สำคัญคือแอร์ครับ
ครับผม
มีแอร์ทุกจุดที่นั่งเลย
ฮะ
ใช่
ตัวนี้สวยมาก
แอร์ราวแอร์อะไรก็จะมีให้หมดครับ
ครับผมเนี่ยครับดูครับมีช่อง
นี่ครับนี่จะมีช่องแอร์อยู่ข้างบนใช่ซ้ายขวา
แอร์ ก็ที่สำคัญนะ
ก็คือว่า
มีช่อง
3 แถวเลย
วางแก้วด้วยนะเขาเก็บรายละเอียดด้านหลังนะวางแก้วใส่ของด้านหลังสบาย
ใช่ครับผม ก็เป็นที่พักแขนทำให้นั่งสบายขึ้นด้วยใช่ครับ
ฮะมีที่จับด้วยนะ
ใช่
เผื่อขึ้นเขาลงห้วยนะ ดูเพดานเอาดูมุมนี้น่าจะสวย เพดานกิ๊บเลยนะครับ
นี่นะครับ
น้องๆป้ายแดงนะสภาพนะครับ
ใช่ครับ ก็คือว่าพอพับ
มาก
ถ้าแถว2ด้วยก็คือขนของปูที่นอนหรือว่าปูผ้านอนได้เลยใครท่านใดอยากไปคงไปแคมป์นะครับผม
ได้เลยนะครับ สบายสบายเลยนะครับ
ใช่
ก็จะประมาณนี้นะครับ
เอามาต่อที่ภายในนะครับผม
ไปดูภายในให้พี่ตุ้ย
ฝั่งคนขับนี้ Isuzu คันนี้เขาไม่ได้ห่วงออปชั่นเลยนะครับ
รีวิวภายใน
เขาให้เป็นเบาะไฟฟ้ามานะครับผม ตัวนี้เป็นกุญแจ Immobilizer แล้วนะครับ ก็คือมีการขโมยหายห่วง ออปชั่นตั้งแต่ประตูเข้ามาเลยแล้วกันเอาจากฝั่งคนขับนะครับ
ครับผมลองดูครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นidling stop นะครับ เพิ่มความประหยัดน้ำมัน เพราะว่าเขา คิดว่ารถรุ่นเนี้ยมันใช้ในเมืองเยอะแน่นอน เขาเลยมี idling stop มาให้นะครับผม
ประหยัดแล้วประหยัดอีกนะครับผม
ตัว ใช่ และอยู่บ้านเราเหมาะกับการขึ้นเขาเดินทางด้วย เพราะว่าตัวนี้มีตัวช่วยเหลือการลงทางชันด้วยนะครับ
ไล่มาก็คือจะได้ลายไม้นะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับผม
ลายไม้กับซับพัสหนังซับพัสสีดำนะครับ
ใช่ครับผม ก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังเย็บนะครับ ใช่ ก็คือเป็นพวงมาลัยไทยเลย multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยคือตามสไตล์รถพวกนี้ก็จะมี cruise control อยู่แล้วเอาไว้วิ่งทางไกลสบายสบายฝั่งซ้ายควบคุมจอเมนูแล้วก็รับโทรศัพท์ ระวางโทรศัพท์เพิ่มเสียง
มาดิสเพลย์ด้านกลางๆนะครับผม
ใช่ครับ ก็คือว่าตัวนี้ก็เป็นบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้
ครับผม
ใช่ครับเป็น
ตัวคันเกียร์เขาก็แต่งเป็นลายไม้นะเก็บรายละเอียด detail นะครับ
ใช่ครับผม ก็คือว่าออกจะหรูๆหน่อยสลับกับสีดำเงามันก็สวย มันดูร่วมสมัยครับ
ครับผม
มีเกียร์ semi-auto ให้นะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าขึ้นเขาลงห้วยสบายๆเลย
ใครอยากเล่นเกียร์โหมดเกียร์ manual ก็ไปได้นะครับ
ใช่ครับ ถ้ามันชันมากก็มีโหมดลงทางชันช่วยให้ครับผม
คือบางทีสมัยนี้ถนนหนทางมันดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม
ไอตัวโฟวินก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ก็แล้วแต่นะสำหรับบางคนที่ให้เป็นตัวเลือกนะครับ
ใช่ครับ มี traction control นะครับ ตัวนี้ก็คือระบบความปลอดภัยของเขาก็ให้มาเยอะพอสมควร
ครับ
ใช่ นี่เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าแทบไม่มีรอยนั่งเลย รถคนเก่าใช้น้อยมาก
30,000 โลแท้เปล่าครับแล้วกล้องไปดูดิ
เนี่ยครับ 34,900 ก็เฉลี่ย 4 ปี ยังไงก็ไม่ถึงหมื่นครับ
ก็รถเป็นผมนะสามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับว่าเราไม่มีการกอไม้นะครับ
ศูนย์ได้เลยครับผม
และที่สำคัญนะผมไม่เอารถ
ชนหนัก
ชนหนักที่คว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายนะครับตรวจพบเจอแล้วคืนรถ 100% นะครับ
ใช่ครับผม
นี่หายห่วงได้นะซื้อรถกับเต็นท์ใหญ่
ใช่ เพราะว่าทางเราจัดไฟแนนซ์กับธนาคารใหญ่นะครับ
สบายใจได้ครับ มัน
รถคาร์แบ็คลิสต์รถอุบัติเหตุมันจัดไม่ได้อยู่แล้ว
จัดไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็เพื่อความสบายใจเราก็รับประกันให้อยู่แล้วอันนี้ครับผม
ถูกต้องครับผม เนี่ยครับความใหม่
ไปเลย
แม้แต่ทางพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลย
อยู่เลยนะครับ มาดูเบาะหลังนิดหน่อยตากล้อง ผมนั่งนะผมนั่งให้ดู ผมสูง 183 นะ สบายสบายนะครับถือว่าสบายเลยด้านหลัง ฮะ
นี่เบาะแถวนี้จะเอนได้อีกนิดนึงด้วยนะครับให้นั่งสบายใช่ครับ
เอนได้ด้วยใช่ นี่มีปรับด้วยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ปรับเอนได้นะครับ
โอ้เยอะนะครับไม่ได้นิดนะ
แล้วแต่โอ้เยอะไม่น้อยนะ
สบายให้เลยนะ ใช่ครับผม
สุดๆโอ้โห
ตัวนี้ก็นอนสบายครับ คนนั่งแถวสอง
นี่คือไปทางไกลอะไรที่แบบสบายมากเลยครับ แต่ก็แถวหลังนะก็อย่างที่รู้กันนะครับก็จะแคบมานิดนึงนะแต่เด็กก็สบายสบายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับส่วนด้านในด้านนอกพี่ขอดูเครื่องนิดนึง
ครับผม
มาดูเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ ว่าเขา
เครื่อง 1.9 บูท
หน้าตาเป็นอย่างไร เนี่ย 1.9 Blue Power นะครับ
ใช่ครับ สีแต้มโรงงานครับ เหมือนเดิมรถเครื่องสะอาดใส วิ่งน้อยสภาพใสๆอยู่แล้วครับเนี่ย ใช่ดูหัวนงหัวน็อตทางนู้นได้เลยครับผม
หัวน็อตไม่มีขยับทำสีใดๆนะครับเดิมมาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับไล่ดูน็อตตรงน็อตแก้มครับ ดูตรงแผ่นเพจนะครับพลาสติกคุมยังอยู่เลยนะพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
ครับผมไล่หัวน็อตไปคาน
น็อตคานหน้านะครับ แม้กระทั่งน็อตไฟหน้ายังไม่เคยแกะเลยครับเนี่ย
รถซื้อมาจอด
ใช่ครับผม
ครับผม
สภาพอย่างนี้หายาก1 ใน 100 เลยดีกว่า
ซื้อมาให้พ่อแต่พ่อไม่ได้ใช้พูดไปเลย
ใช่
<laughs> ซื้อให้พ่อเพราะเรารู้จักเจ้าของเองครับคนรู้จักกันนี่แหละครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราสรุปราคากันเลยดีกว่าพร้อมโปรโมชั่น
โอเคนะครับ ใช่ครับตัวนี้เราจะให้โปรโมชั่นแบบจะเต็มเพราะว่าผมไม่ได้มาไลฟ์เกือบ1 เดือนนะ
ใช่ครับผม
ช่วงเดือนรอมฎอนผมก็จะ เก็บแรงไว้ก่อน
ใช่
ตัวนี้นะเป็นรถ MU-X ปี 2018 นะครับตัวนี้เป็นรถขับ
ครับผม
2 นะครับตัว DVD แล้วนะครับราคาผมตั้งอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับพี่ต้นนะครับราคาตั้งหน้าร้านนะครับแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดนี้มานะครับไม่ว่าจะดูตอนนี้ว่าย้อนหลังมานะครับผมให้ส่วนลดไปเลยพี่ตุ้ย
ครับผม ครับ
20,000 บาท นี่แบบ
มาครั้งนี้มาแรงครับให้ 20,000เลย
มาหนักเลย เปิดที่ 20,000 เลยราคารถจะเหลือเท่าไหร่อ่ะพี่ตุ้ยผมไม่กล้าพูดเลย
ครับผม 779,000 บาทนะครับผม
อันนี้ยังไม่รวมแถมเข้าศูนย์
เข้าศูนย์
ให้หลัง
หลังจากที่ซื้อ
จากที่ซื้อ
ครับผม
แล้วก็รับประกันหลังการขายให้1 ปีด้วยนะครับเครื่องกล่องเกียร์อันนี้หายห่วงนะซื้อกับรถเราเราไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับ
ครับผม ใช่ครับ
มีรับประกันให้ด้วยนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าคุ้มขนาดนี้ได้รถตัวแบบไม่30,000 โลอ่ะ
ครับผม
ถ้าช้าอยู่ไรอะครับราคาใหม่เท่าไหร่พี่ตุ้ยตอนนั้นประมาณ
1.3 ล้านเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ1.3 ล้านเพราะเป็นสีดำด้วย
1.3 ล้านนะ ก็ ลงไปเกินครึ่งนะ รถแค่ประมาณ4 ปีเอง
ใช่ครับที่สำคัญไม่30,000เนี่ยแหละครับ
3-4 ปี ครับผมก็ลองดูนะครับมาลองดูตัวจริงได้ว่าสวยอย่างที่ท่านเห็นในรูปหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากเป็นรถ
ใช่ ครับผม
AK คาร์ สาขานอกโรงเรียนปีนินนะครับ
หน้าโรงเรียนปริ้นด้วยนะครับผม
รถในเครือเรามีกว่า300คันนะครับอยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับทักแชทเข้ามาถามได้เลยครับหรือว่าสอบถามกับผมโดยตรงนะครับที่เบอร์ 0810345130 โทรมาได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเจ้า MU-X ด้วยนะครับ 30,000 โลแท้ครับสวยมาก